สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ล่าสุดทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวรุ่นใหม่อย่าง อี เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบสอง ในประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ โดยมันมีงานดีไซน์ที่แฝงความหรูหราในตัว ถึงแม้ว่าจะเป็นรถในคลาสเริ่มต้นอย่างนี้ และมีการผลิตในจำนวนที่จำกัดด้วยครับ สำหรับ Honda อี เอ็กซ์ ห้า นั้นมีการเปิดตัวครั้งแรกในตลาดมาเลเซียตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับการออกแบบที่เรียบง่าย เน้นความทนทานในการใช้งาน และเครื่องยนต์ที่มีความน่าเชื่อถือ โดยมันสร้างยอดขายได้มากกว่า สอง ล้านคันในมาเลเซีย และเวอร์ชันล่าสุดที่เปิดตัวออกมานั้น ก็เป็นการฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีด้วยครับ มาพร้อมกับสีสันใหม่อย่างสีทอง Extravagant Gold Metallic ทางด้านของกำลังของตัวรถนั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ซีซี หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สี่ จังหวะ สอง วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด แปดจุดหก พี เอส และแรงบิดสูงสุด แปดจุดหกสอง นิวตันเมตร จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ สตาร์ทมือไฟฟ้า ความจุถังน้ำมัน สี่จุดสาม ลิตร ระบบเกียร์แบบธรรมดา สี่ สปีดครับ เฟรมรถจะเป็นแบบ backbone ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนระบบเบรกนั้นจะเป็นดรัมเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ขอบล้อจะเป็นสีทองแบบซี่ลวดทำให้ตัวรถนั้นดูโดดเด่นเป็นอย่างมาก ตัวรถ Honda อี เอ็กซ์ สามสิบห้า สองพันยี่สิบสอง จะมีการผลิตออกมาขายเพียงจำนวน สองพัน คันเท่านั้นในมาเลเซีย โดยราคาขายจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท ซึ่งเชื่อว่ามันจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นของสะสมที่หายาก และมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นกว่าในปัจจุบันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส